วันนี้เรารอมาเลยครับโฉมนี้นะครับสีสันสดใสครับสีแดงนะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ นี่เลยเซ็นเซอร์นะครับ3จุดเลยนะครับที่สำคัญเลยนะครับรถคันนี้นะครับวิ่งน้อยมากไม่แค่ 40,000 กิโลนิดๆนะครับตัวนี้ นี่สภาพใหม่ๆอยู่เลยนะครับถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับเรามาดูด้านข้างกันเลยนะครับตัวนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับทุกบานนะครับทุกช่องก็คือเอกสารตัวนี้ไม่ยุ่งยากเลยถือแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถออกได้นะครับรถคันนี้หรือว่าจะเป็นเกษตรกรเนาะถือแค่เล่มเขียวมาหาผมนะครับ
Yup. I'm going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream.
G Auto.
สวัสดีครับผมมาพบกับพี่เต้อีกเช่นเคยนะครับดีออโต้ยุทธข่าวอุบลราชธานีวันนี้เรารอมาเลยครับผมพามาพบกับ Nissan Almera นะครับ 1.2e นะครับ Sportech ปี 2020 เลยนะครับตัวนี้หล่อๆเท่ๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับโฉมนี้นะครับสีสันสดใสครับสีแดงนะครับมาพร้อมกับสเกิร์ตหน้านะครับไฟ daytime มาเลยนะครับตัวนี้เป็นไฟฮาโลเจนนะครับสวยๆหล่อๆนะครับมาพร้อมกับโฉมออกทรงสปอร์ตนะครับโฉบเฉี่ยวนะครับคันนี้หล่อมากเลยนะครับไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างนะครับตอนนี้เป็น center lock เรียบร้อยนะครับมาพบกับชุดล้อแม็ก4ล้อเลยนะครับยางใหม่ๆสวยๆเลยนะครับสเกิร์ตข้างรอบคันเลยนะครับมาดูด้านหลังนะครับผมตัวนี้ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ นี่เลยเซ็นเซอร์นะครับ3จุดเลยนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับหล่อๆเท่ๆเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับเราแถมกล้องนะครับหน้าหลังให้พร้อมเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าจะสวยหล่อแค่ไหนครับ
Mainstream. Yup. I'm going mainstream. Damn.
โอเคครับเดี๋ยวมาดูภายในกันเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับนี่เลยทรงสปอร์ตนะครับพวงมาลัยโฉมปัจจุบันเลย V-shape นะครับมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้าเลยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับรถคันนี้นะครับวิ่งน้อยมากไม่แค่ 40,000 กิโลนิดๆนะครับตัวนี้ แล้วก็ระบบนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะนะครับรองรับนะครับระบบเครื่องเสียงนะครับเป็น FM AM นะครับ AUX นะครับ USB นะครับมาพร้อมเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเนาะ มี auto stop ด้วยนะครับเบาะนะครับจะเป็นทรงสปอร์ตนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับตัวนี้สวยงามมากเลยนะครับนั่งสบายกว้างขวางนะครับนี่อีกเลยนะครับมีกระจก มองหลังที่ใหญ่นะครับมาพร้อมกับตัวกล้องบันทึกหน้าหลังให้พร้อมเลยนะครับนี่สภาพใหม่ๆอยู่เลยนะครับถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับนั่งสะดวกสบายนะครับเหยียดขาได้สบายนั่งไกลๆไม่เมื่อยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับที่วางแก้ว 2 ที่เลยนะครับ นั่งสะดวกสบายมากนะครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือ สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ระบบโครงสร้างนะครับของรถคันนี้นะครับ โอเค เรามาดูด้านข้างกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับ ทุกบานนะครับ ทุกช่อง ตัวนี้นะครับ รับประกันเลยนะครับ โดยศูนย์ Nissan อุบลราชธานีของเรานะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คทุกตัวยังเดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วก็เรารออีกอย่างนึงนะครับ มาพร้อมกับนี่เลย scuff plate นะครับ ตัวนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ รับรองลูกค้าได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูขุมพลังกันนะครับ ว่าคันนี้นะครับขุมพลังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้สวยๆหล่อๆกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับห้องเครื่องนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับน็อตทุกตัวนะครับ ยังอยู่ในสภาพใหม่นะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่เลยคันหน้านะครับ สวยงามนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้สวยงามมากนะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่พร้อมใช้งานไม่ต่างจากรถมือหนึ่งเลยนะครับ วิ่งน้อยนะครับ คันนี้แค่ 40,000 กว่าโลเนาะ โอเคครับ คันนี้นะครับ พร้อมให้ลูกค้ามาจับจองเป็นเจ้าของนะครับ สภาพใหม่ๆอย่างนี้นะครับ ปี 2020 นะครับ เดี๋ยวรถคันนี้นะครับ จะมีโปรโมชั่นอะไร เดี๋ยวผมพาไปติดตามดู ครับ สำหรับตัว Almera Sportech ปี 20 คันนี้นะครับ กับโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ หน้าร้านตอนนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ 339,000 บาทนะครับ แต่โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้นะครับ ผมนำมามอบให้ลูกค้านะครับ กับส่วนลด 40,000 บาทนะครับ เหลืออยู่ที่เลขสวยๆเลยนะครับ 299,000 บาทนะครับ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของเนาะ ก็คือเอกสารตัวนี้ไม่ยุ่งยากเลย ถือแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถออกได้นะครับรถคันนี้หรือว่าจะเป็นเกษตรกรเนาะ ถือแค่เล่มเขียวมาหาผมนะครับ ตัวนี้นะครับค่างวดอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ หรือว่าลูกค้านะครับ อยากให้ผมแถมอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้คุยกันได้เนาะนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจที่จะมาทดลองขับนะครับ ก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะครับ เปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ของเราตั้งอยู่ที่ดีโต้ยุทธคาอุบลราชธานีข้างสยาม Nissan หรือว่าสังเกตง่ายก็คือติดกับยูพาร์คนะครับ เส้นนี้เลยนะครับ ถนนชยางกุลฝั่งขาเข้าเมืองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่พี่เต้นะครับ 0910362636 ฝากไว้ด้วยครับ ผม
Water, so I'm going mainstream. Yup. I'm going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream.
G Auto.